ไปดูซากเรือโจรสลัดกันไปเลย ซากเรือนี่คือเรือมันจมน้ำแล้วเรา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGame วันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันแล้วนะครับแน่นอนนะครับรายการนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกนะครับโดยการใช้ Google Map นั่นเองนะครับ Google Map เนี่ยเราสามารถไปเที่ยวรอบโลกได้เลยโดยที่เราใช้แค่อินเทอร์เน็ตนะครับกับมือถือเครื่องหนึ่งหรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สามารถพาทุกคนณตรงนี้ไปเที่ยวรอบโลกได้นะครับท่านผู้ชมแค่เปิดเข้าไปใน Google Earth หรือ Google Map เนี่ยแล้วท่านผู้ชมก็ไปเที่ยวรอบโลกนะครับพอเจออะไรที่น่าสนใจท่านผู้ชมสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไปก๊อปทั้งลิงก์เลยนะครับแล้วก็มาโพสใต้คลิปนี้และพิกัดไหนที่น่าสนใจก็จะได้รับเลือกในการพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับเมื่อท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณเซนคิงไรนะครับบอกว่าทะเลในเกาะแฮชแท็กครั้งแรกแฮชแท็กพิกัดตามใจท่านผู้ชมเราก็ให้พิกัดมานะครับเราก๊อปพิกัดมาใส่เลย ไปดูกันครับ ทะเลในเกาะนะครับเรานะครับได้พิกัดมานี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่เป็นทะเลที่อยู่ในเกาะไว้ท่านผู้ชมเฮ้ยดูดิตรงนี้นะครับเหมือนว่าน้ำทะเลในเกาะเนี่ยจะมาจากการที่น้ำทะเลตรงนี้มันไหลเข้ามานะครับดูแล้วก็น่ามหัศจรรย์ดีเหมือนกันนะเนี่ยเราลงไปดูได้ไหมถ้าเราลงไปดูได้เนี่ยมันต้องสวยมากๆแน่เลยอะ ลงไปดูได้ไหมเอ่ยน่าจะลงไปดูไม่ได้นะครับไม่ได้เลยแหละท่านผู้ชม ไม่มีที่ลงเลยอะเออดูมันดูมันน่ามหัศจรรย์มาดูเป็นแบบเกาะมหัศจรรย์อะไรแบบนี้นะครับน้ำทะเลมันต้องใสมากแน่ๆเลยนะท่านผู้ชมแล้วไม่รู้ว่าในเนี้ยน่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถแบบว่ายน้ำเข้ามาได้อะไรแบบนี้นะฮะเฮ้ยเจ๋งดีแล้วตรงนี้ก็มีป่าด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้มันใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมเห็นนี่คือชายหาดนี่คือต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับดูดิดูดิที่นี่รู้สึกว่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับมันอยู่ที่ไหนเนี่ยใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกโอ้โหประเทศไทยอยู่นู่นโอ้โหแบบใจกลางสุดๆเลยท่านผู้ชม ตรงนี้มีภาพด้วยนะท่านผู้ชมมันคือภาพเกาะปะไม่น่าใช่นะมันดูเหมือนภาพตัดต่ออะไรยังไงไม่รู้แต่เกิดแบบใช่มันแบบจะสวยสุดๆเลยนะแต่มันไม่มีบ้านอะไรแบบนี้น่าจะไม่ใช่ภาพของเกาะนี้นะครับท่านผู้ชมดูดิเออดูดิเฮ้ยท่านผู้ชมรอบๆมันมีอันนี้ด้วยอะรอบๆมันมีเกาะที่คล้ายๆกันด้วยดูดิเนี่ยเป็นเกาะที่คล้ายๆกันเลยนะครับ ดูดิเป็นแบบทะเลอยู่ใจกลางเกาะอะไรเงี้ยนะฮะ เต็มเลยอะ นี่ถ้าแบบนี้ก็น่าจะเป็นเกาะอะไรแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยนะฮะพิกัดต่อมานะครับจากคุณอัตพงศ์จักรำนะครับบอกว่า วิวทะเลสวยมากพี่แฮชแท็กครั้งแรกครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่เลยแล้วก็ไปดูกันครับวิวทะเลสวยมากนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งนะครับกลางมหาสมุทรแอตแลนติกใต้นะครับท่านผู้ชมต้องใช่แน่ๆเพราะว่าผมจำได้ว่าดวงตาแห่งซาฮาราอยู่ตรงนี้ฮะนี่นี่นี่ดวงตาแห่งซาฮารานะครับนี่ตรงนี้คือดวงตาแห่งซาฮารานะครับแล้วมาตรงนี้ก็แอตแลนติกใต้ครับท่านผู้ชมอ่ะผมหาเกาะไม่เจอแล้วแป๊บนึงผมดูที่พิกัดก่อน ไปเลย นี่ฮะท่านผู้ชมวิวทะเลสวยมากเราต้องกระโดดลงไปแน่ๆเลยโอ้โหมีจุดลงเยอะมากท่านผู้ชมเราลองไปดูลองไปดู โอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิว้าว ดูเส้นขอบฟ้านะดิท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมมาถึงตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมจะตกตกขอบโลกนะครับเพราะว่าโลกเราแบนนะครับอ่ะหยอกหยอกหยอกนะครับถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเขาแบบทฤษฎีแล้วเขาคิดว่าโลกแบนเนี่ยเขาคิดว่าถ้าเกิดเดินทางไปสุดขอบขอบโลกตรงนู้นนะครับเราจะตกขอบโลกไต่อะไรประมาณนั้นได้ครับแต่ โคลัมบัสได้พิสูจน์ไปแล้วนะครับในการเดินทางรอบโลกอะไรแบบนี้นะครับว่าเออโลกมันกลมนะฮะเออนะฮะดูข้างหลังดิท่านผู้ชมมีคนอยู่นั้นด้วยมีคนสองคนนะครับยืนเท่ๆอยู่น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวป่ะเป็นเกาะแห่งหนึ่งที่โคตรห่างไกลเลยเนี่ยเขามากันได้ไงเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบโคตรแบบโคตรท่องเที่ยวนะครับโอ้มีจุดลงเยอะมากเลยแสดงว่าเขาถ่ายไปเยอะฮะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับคนละมุมกับเบกกี้นะครับอันนี้คือเป็นเด็กคนหนึ่งป่ะอันนั้นคือแม่และคนถ่ายนี่คือพ่ออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเมื่อเขามาท่องเที่ยวกันนะครับโอ้โหจะว่าไปมันอันตรายเหมือนกันดูจากรอบๆแล้วอีกตรงนี้แล้วกันปุ๊บดู โอ้ตรงนี้มีหมอกลงเลยครับไม่รู้ว่ามันเป็นหมอกลงหรือว่าแสงจากอะไรฮะโอ้โหดูดิดูดิมันดูอันตรายมากเลยเนี่ยดูดิ ท่านผู้ชม แล้วเขามายังไงเขามาก็ด้วยเรือหรือมาจากเครื่องบินหรือจากอะไรมันมันเครื่องบินไม่น่ามาได้หรือเปล่าอ๋อตอนนี้มันมีบ้านคนนะท่านผู้ชมเขาอาจจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับเออสุดยอดที่นี่มันมีสนามบินอยู่ตรงนี้ฮะแสดงว่าเขามาเข้ามาโดยเครื่องบินได้นะมันมีสนามบินอยู่ตรงนี้นะฮะนี่นี่สนามบินนะฮะแหมนะฮะยอดเลยนะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณเคคุมาคุงนะครับบอกว่ามีจระเข้ครับพี่แฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่เลยจระเข้เหรอจระเข้เอ้ยนี่ประเทศไทยนี่ตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครราชสีมาเขาเลี้ยงฟาร์มจระเข้อะไรเงี้ยเหรอลงไปดูได้ปะอ๋อนี่นะผู้ชมผมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นผมปะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจระเข้นะท่านผู้ชมเออจระเข้เดี๋ยวต้องลบอันนี้ออกเอ๊ะจระเข้มันอันนี้คือปากมันนะครับอันนี้คือตัวมันนะครับนี่อยู่ในหนองน้ำแบบ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมันตัวขนาดนั้นจริงๆนี่คือมันตัวเท่าบ้านเลยนะครับโคตรใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ผมว่ามันไม่น่าใช่นะครับมันน่าจะเป็นแบบเสาไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมดูดูดูเสาไฟฟ้า <laughs> เสาไฟฟ้าจริงด้วยท่านผู้ชมแต่ประเด็นคือทำไมเสาไฟฟ้าอยู่กลางน้ำมันอยู่กลางน้ำได้ด้วยหรอไม่กลัวไฟรั่วอะไรอย่างงี้หรอมันเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงเลยนะเฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันตั้งกลางน้ำได้ด้วยอ่ะมันไม่กลัวไฟดูดหรอเฮ้ยเจ๋งอ่ะโอ้นี่ก็เป็นถนนนะครับนี่ครับเป็นถนนฮะ ว้าวโอ้เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับใครที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แบบต่างจังหวัดอาจจะได้เห็นเสาอะไรแบบนี้บ่อยๆนะครับนั่นมีอยู่ในหลายจังหวัดเลยนะครับ ง้อเป็นจระเข้นะครับมองจากด้านบนเหมือนจระเข้เลยฮะดูดีนี่นี่จระเข้ทำเป็นตัวเท่านี้จริงๆนะบอกเลยว่าโคตรตัวใหญ่นะครับแบบบึ้มบึ้มเลยนะครับบึ้มบึ้มเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาครับจากคุณ เค ที ซี Gamer นะครับบอกว่า Fast เจ็ดครับตอนนั่งรถกับ Paul Walker ตอนจบครับแฮชแท็กครั้งแรกนะครับเป็น location ที่ถ่ายตอนจบของ Fast เจ็ดเหรอที่แบบ Paul Walker แยกกับดอมนะใช่ปะ แบบมองทะลุทะลุหน้าต่างกันลักฉากนี้นะครับแล้วก็เป็นฉากที่ จากลากันด้วยนะครับซึ่งฉากนี้รู้สึกว่าเป็นเป็น ซี จี ไอ นะครับให้น้องของ Paul Walker เนี่ยมามาถ่ายแทนเนื่องจาก Paul Walker ประสบอุบัติเหตุไปแล้วนะครับใน Fast เจ็ดเนี่ยแล้วก็เป็นฝากจะเป็นฉากจากลาพร้อมกับเพลงอ่า See You Again ป่ะ See You Again ตื้อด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 ื้อไม่รู้ว่าใช่ฉากนี้หรือเปล่ามันใช่ที่เดียวกันไหมอะเอาเป็นว่าที่ผมเอาวิดีโอขึ้นมาแล้วกันท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมเห็นวิดีโอประกอบนะครับแบบสั้นๆนะมันเอามามาแล้วติดลิขสิทธิ์นะครับมันใช่หรือเปล่ามันน่าจะใช่ละมั้งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณพระพงษ์วงจันทร์ครับบอกว่าซากเรือโจรสลัดออสเตรเลียแฮชแท็กครั้งแรกฮะซากเรือโจรสลัดเหรอ เราก็พิกัดมาใส่เลยฮะไปดูซากเรือโจรสลัดกันไปเลยซากเรือนี่คือเรือมันจมน้ำแล้วเรา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ มันเป็นซากเรือจริงดิ เดี๋ยวนะหรือว่ามันจะเป็นเรือที่แล่นอยู่แล้วถ่ายผิดพลาดไปท่านผู้ชมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือภาพเฟรมเดียวกัน ถ้าเกิดอันนั้นมันเป็นอันนี้ก็ต้องเป็นด้วยดิถ้าเกิดมันจะเป็นลางๆลางๆไอเรือลำนี้ควรเป็นด้วยดิมันอยู่ในเฟรมเดียวกันนะท่านผู้ชม มันเป็นว่ามันเป็นซากเรือโจรสลัดจริงๆวะเราลงดูได้ปะ ไม่ได้ เอาละครับท่านผู้ชมมีประเด็นฮะที่นี่นะครับอยู่ในออสเตรเลียนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยโอ้โหอยู่ใกล้แผ่นดินเหมือนกันเนี่ย ไม่ใช่ซากเรือโจรสลัดจริงดิเอาละครับท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรสามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับถ้าเกิดเป็นเรือจริงๆเนี่ยทำไมเรือมันต้องเอียงๆและก็แล่นไปเอียงๆอย่างนี้หรอ หรือเรือมันกำลังล่มหรือมันอะไรวะเนี่ย ภาพนี้น่าสนใจครับมองยังไงมันก็ดูเป็นเรือที่มีใบนะครับสมัยนี้ยังมีเรืออะไรที่เป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีใครจะใช้เรือคลาสสิกขนาดนี้ฮะ ในการแล่นเรือเรือสำเภาอะไรเงี้ยท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรคอมเมนต์เลยไปเลยนะครับส่วนผมคิดว่ามันน่าจะเป็นภาพผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนั้นไม่งั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นน้ำตื้นมากๆเลยแต่ก็จะเห็นเรือทั้งลำอย่างนี้อยู่ใต้น้ำนะครับท่านผู้ชมน่าสนใจมากครับสำหรับพิกัดนี้เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันกับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบรายการนี้สนับสนุนง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมกดไลค์คนละไลค์นะครับก็นี่ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถมองเห็นคลิปนี้ได้เยอะขึ้นนะครับและก็จะมีคนมาร่วมไปเที่ยวกับเราเยอะขึ้นนะครับยิ่งเรามีคนร่วมเที่ยวกันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสนุกเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปช่อง MalakaiCatGame เนี่ยสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นคลิปในช่องของมะละไก่เป็นคนแรกๆแล้วก็มาคอมเมนต์เมนต์หนึ่งเมนต์สองเมนต์สามกันนะครับเดี๋ยวผมไปตามไล่อ่านกันได้วันนี้ผมMalakaiCatGameขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ